สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราหยิบยืมโปรดักชั่นแล้ววันนี้อยู่กับรายการหยิบยืมรีแอคเย้
หยิบยืมรี
วันนี้เรามา react T-pop Stage ของ
อืม
ATLAS ในเพลงอะไรคะ
โลเล
เย้
โลเลเอา ไม่มีใครเล่นด้วยเลย
เอาไปเอาไป
มา
เรามา react Tpop Stage ของ ATLAS ในเพลง
โลเลโลเลเจอ
โลเลโลเล โลเลโลเล
โลเล โลเล
เอาหน่อยเนาะแบบ
อืม
ก่อนที่เราจะไปฟังดู stage ใช่ปะใครที่อยากจะสนับสนุนช่องเราก็สามารถสนับสนุนได้เลยนะคะ โอนมาตามเลขที่บัญชีด้านล่างได้เลยนะคะ
สุจิตาสันสถิต
เราจะเอาแบบในส่วนนี้เนาะไปพัฒนาตัวเองนะจ๊ะทำให้ผลงานออกมาให้ดีกว่านี้ให้ดีกว่านี้ให้ดี่ยิ่งขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช
ก็ขอบคุณไว้ด้ว่ยค่ะ
ใช
เนาะไปเลยไหม
ได้เลย
ไป
ไป
นีออน
MV น่ารักด้วยนะ
ไหน
เอาวินพี่บ่าว
เปิ่ม
เนี่ย โอ้ย
โอ้
แทนน่ารักอุ้ยเอาวินหล่อจัง
ย
เลิศลูกเล่นดีเนาะ
ดี
แต่
กราฟิก
เอาจริงๆรูปเมื่อกี้อะก็คือเหมือนไม่ใช่ ATLAS เลย
ว่า MV เลิศแล้วคือพอมันจะเห็นได้ชัดขึ้น
อุ้ย
อุ้ย
นั่งที่ชายหาด
โอ้หล่อนะพี่บ่าวหลังเวอร์
เออวินหล่อ
อุ้ยเอาวินหล่อมากอุ้ยร้องไห้เหรอ
มาก
พี่จูพี่จู
แอ
แอล
ลอ๋อโลเลแน่เลย
วินัยหล่อว่ะ
อุ้ยนายนายนายดูด
ไหนหล่อจริง
ี
โอ้
โอ อุ้ยพี่ภูมิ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 
โอ อุ้ยภูมิ
พี่ภูมิน่ารักมาก
พี่ภูมิแอล อุ้ยใส่
ก็
เอ
แอล
มี
อุ้ย
อ
พี่แจ็คพี่แจ็คเอพี่แจ็คเอ อุ้ยน้องแทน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 วายอุ้ย
เลิศ
แค่ดี
อุ้ยมิวออนมิวออน
มิออน
มิวออน
มิออนรีบลุกมากเมื่อกี้ เลิ
ละเลละเลวู
ศ อ่ะจบแล้ว
เย้
ขอบคุณที่สนับสนุน
เย้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องแทนน้องแทนโอ้ยพี่จูพี่จู
ผู้บ่าวเสื้อเหลือง
โอ้ย อุ้ยเอาวินเอาวินโอ้ยพี่เจษพี่เจษ
เลิศอ่ะสีมันเลิศ ไหนดี
สิ่งดี
จริง
โอ้
อุ้ยพี่ภู
พี่ภูมิน่ารักม
มิ
ชุดน่ารักเวอร์
าก หวานมา
I love พี่ภูมิเลยอ่ะ
ก
อุ้ย
ไหนดี
ไหนดีมา
อุ้ย มันเป็นเพลงแบบสบายๆแต่ถ้าเต้นเลิศนะ
ก
จริง
พี่จัดเลิศ
ชอบเออร์วินว่ะ
อุ้ยเอาวินเอาวิน
เลิศ
ไม้ชอบ
ทรงนี้ดีเออวินดีทรงนี้
อุ้ยทรงผมนี่หล่อมาก
ดี เอาวินดูดี
ก็ใส่แว่น
อ่ะ
ดูดิ
อุ้ย อุ้ยพี่จู
เลิศ เต้นดี
โลเลโลเล โลเลโลเล พี่ภูมิดูดีมาก
วะ
อุ้ย อุ้ยน้องแทนน้องแทน
แคทน่ารัก
แคทน่ารักเสียงดีมาก
น้องแทนดีมาก
เลิ
อุ้ย
ศพี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่จูเลิศ อุ้ย เออวันนี้นายยังดูดีเนาะ
เนาะ
รู้สึกว่า ในชายมาก
นายชายจริง อุ้ย
เลิ
เลิศ
ศ
เฮ้ย อะยังไงโว้ ว่ะ
นางเป็นแมว ตอนนี้มาเป็นแมว
ก็เป็น น่ารักไอ้บ้าเอ้ย
น่ารักมาก
ท่อนนี้เหมาะกับนางนะ
อุ้ยน้องแทนน่ารัก
นี่
และเสียงแรปหล่อไปไหนอะ
เออวินและสเปนหนึ่ง
เสียงแรปหล่อมาก
ทุกคนแต่มันเต้นทุกช็อตเหมือนกัน
ฟังหลายรอบ
เลิศให้ไนท์เลย
พี่ภูมิพี่ภูมิ
ภูมิหล่อจริง
หล่อมาก
พี่ภูมิดูดีมาก
หน้าสดดีมากเลย
ถ้าพี่ภูมิใส่แว่นน่าจะเลิศที่สุด
นะ
วะ
เต้นดี เดินมาหล่อมาก
อย่า
เลิศ
ไม่บอกคุณเลยอ่ะ
จริง
พี่มันดี
เออ
โอ้เลิศเลิศ
เบรกแดนซ์
เพลงน่ารักแต่เต้นเลิศเนาะ
เขาเต้นเก่ง
จริง อุ้ยน้องแทน
เพลงนี้เหมาะกับนาง
จร
น่ารักเวอิร์สดใสเวอร์
ง อุ้ยน่ารัก อุ้ยน่ารัก
ในมี
เออเออวินมันเลิศว่ะ เออ
เลิ
เลิศ
ศ น่ารัก
หล่อมาก
อุ้ย ไอ้หลังหล่อเวอร์
ไอ้หลังดูดี
ไอ้หลังหล่อมาก
แก
ไอ้หลังหล่อขึ้นมาก
เนี่ยเออวินต้องลุคนี้
เออวิน จริง
ต้องลุคแบบนี้ทรงผมแบบนี้มัน
จริง จริง
จริง
แบบเสยขึ้นหน่อย
น่าจะทำให้ตั้งนานแล้ว
ใช
จริงตา
่ ไม่ต้องปล่อยอุ้ยไม่ต้องปล่อยแล้วน้องหงอนไก่อะ
อะไรนะ เออ
เออ
ไม่ นางเคยพูดว่าในเมเดอะข้างหลังนางติด hairpiece
เอาเหร
เอาเห
ใช่นางก็เลย
อ
รอ
ยาว ฉันไปดูในไลฟ์สดวันนั้น
อ๋อ
นางพูดกับรัฐวันไงเรื่อง hairpiece นางติด hairpiece
เอาเห
ใช่ไหม
ว่าเออ
แต่อันนี้
รอ
ด
ดีลุคนี้ดี
ี
เออวินหล่อมาก
ให้เลยเจ้าพ่อ
จริง
เป็นยังไงแว่นไม่หลุดวะ
จริง มึง
มึงดูสันจมูก
กูขับมอไซค์แว่นกูก็ไม่รูด
ดูสันจมูกเขากับสันจมูกเรา
เออ
อ่ะ
อุ้ยจมูกโด่งเวอร์
แต่ดีมากแล้วเหมือน
จริง
เนี่ยตอนใน MV อ่ะ เราท่าเต้นอ่ะ การเต้น movement อ่ะ เราจะเห็นได้ไม่ชัดเท่าเนาะไอ้นี่
อ่า
stage มันจะเห็นแบบ เฮ้ยแกมันดีมาก
เฮ้ย คนที่ฉัน I love เลยคือฉันว้าวคือฉันว้าวน้องแทดกับพี่ภู
ใช่ไหม
จริงพี่ภูหน้าใสเวอร์
เหมาะนะ
ใช
เพลง่นี้รู้สึกเหมาะกับแทดกับพี่ภูมาก
ใช่
ใช่
ใช
เมื่อก่อนเป็นเสือ
่
แต่ตอนนี้เป็นแมวแต่น้องแททคนนี้คือน่ารักจริง
ตอนนี้มาเป็นแมว จริงเหมาะนางดูสดใสเหมือน ถ้าเราจากเมเดเมเดเนาะกับเนี่ยมันคนละสไตล์กันแล้วโอ้น่ารัก
เออ
น่ารัก
แต่จริงๆมันคนละสไตล์กันแบบฉีกกันมากเลยนะ
อ๋
จริง
อันนี้มาแนวแบบ
อ
ถ้าเราเทียบแบบมันไม่ค่อยเห็นบอยแบนด์สไตล์นี้
น่ารัก
อ่า
ไง น้องมันจะดูแบบออกเท่ๆอย่างเงี้ยแต่แบบพอสไตล์นี้มันก็เป็นอีก
ใช่ แบบน่า
แบบนึง
แต่อยากเห็นแนวแบบเท่เท่ๆแบบ
รัก
อู้ฮ่า
แบบ hard rock เงี้ยเหรอ
ใช่ มันจะต้องแบบบอยแบนด์อะเนาะ พูดถึงบอยแบนด์อะแต่ว่าถ้ามีแบบนี้มันเออในซิงเกิลในอัลบั้มมันก็โอเค
อืม ใช
ดี่
เนาะ
เพลงนี้ก็ดีชอบฟังบ่อย
แล้วเหมือน ในแบบมาใน stage มันจะเห็นมุมทุกคนชัดขึ้นลายเต้น เหมือนยังไงว่าที่เราพูดว่าเพลงสบายๆไปคิดว่าถ้าเต้นก็เลิศอยู่นะ
เต้นจะแบบเออ
จริง
เลิศ
จริงมี movement เลิศแล้วมีแบบมีเก้าอี้มาแล้วข้างหลังก็เป็นอักษรนั่น
เนาะเป็นฟอร์
เนาะเออ
อักษรนี้เป็น รูปอีโมจิร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
จริง เลิศนะเลิศ
โลดมากเลยอ่ะ
อืม
ใช
ถือ่ว่าชอบถือว่าเราชอบ
ชอบ
ถือว่าว้าว
ใช่
อ่า
stage เป็น stage แบบยังไงครั้งที่สองแล้วที่เขาขึ้นโชว์เพลงนี้
ใช
เพราะว่าในโชว์แรกก็คือในงานครบรอบ10
่
ปีลาซาด้า
อ่า
เนาะแต่ว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยจะว้าวกว่า
จะว้าวอย่างเงี้ย
กูกำลังนึกเลยว่ารอบแรกคืออันไหนวะ
เออรอบแรกคืออันไหนวะ
อ๋อ
อ๋อแรก
อื
รอบแรกงาน10 ปีลาซาด้าเนาะเออแต่พอมันได้เจ่อรูปแบบนี้ก็เลิศ
ม ใช
จริง
เลิศ
ปังไม่แพ้ MV เลย
จริง
จริง
ปังมากเลย
จริง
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 ยัง
จริง
อืม
ก็ถือว่าเราชอบนะคะ
ใช่ชอบมาก
ก็แบบ ไปติดตามไปดูกันได้ว้าวจริง
ใช
ว้าวว้าว่ซ่า
จริง
แก่นแท้เนาะเลิศเนาะ
เลิศ
อ่ะใช่แบบ ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ว้าวว้าว
เอาใหม่หนึ่งสองสามว้า
ว้า
ว้าวว้าว
วว้าวว้า
วว้าวว้าว
ว้าว
ว
เหมือนชิ ชิงล้านสมัยก่อนเลย
ว้าว
รู้เลยใครเกิดทันชิงร้อยชิงล้านคืออายุเยอะ
อย่าหาทำเหมือนบ้า
ว้าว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 
พอดีว่าเกิดไม่ทันนะเนาะ
แต่มันก็ทำค่ะเมื่อกี้
เลิศอันนี้เลิศอันนี้ให้ให้ให้
รอด
โอ้ยรายการสมัยก่อนเลยอ่ะ
ให้ให้
ดูแก่เลยอ่ะ
ให้ทุกคน
ไม่แต่เวิร์กพอยต์พอดีไง
เออใช่เวิร์
โอ้
พอย
แต่จริงๆ
ดีมากดีจริง
ติดสีผมพี่เจษมากเลยอะ
ใช่ไหม
เนาะรู้สึกว่าพี่เจษเหมาะกับสีนั้นหรือเปล่า
ไม่ ไหนอะ
สี
สี
สีผมดีแต่
เข้ม
เข้ม
ว่าการเซ็ตผมอะ
เออเออใช่
ใช
ใช
ใช่ใช่
่
เหมือนยัง่ไงวะถ้าพูดอะของพี่เจษเข้ากับเพลงในลุคเมเดย์อะ
อ่
จริงจริง
ฉันชอบในลุคเมเดย์
า แบบหล่อๆอย่างนั้นใช่ปะ
ใช่ดูแบบเท่ๆเนาะนิ่งๆเพราะว่าสไตล์พี่เจษอะแกนิ่งๆไง
อืม เป็นแบบนั้นน
แต่ถ้าสีผ
เรารู้สึกว่า
ะ
มแบบนี้มันต้องแบบเอาผมลงแบบมิวออน
เออเออ
ใช่แบบมิว
เนาะเนาะเนาะเนา
เออ
ออน
ะ
เป็น feel แบบน้องแทนน่า
พี่ยอนก็น่ารัก
แต่ชุดพี่ภูมิหวานนะ
รักอย่างเงี้ย
ใช่
หวานมา
แต่เหมาะสีชมพู
ก มดกัดไหมอ่ะ
อืม
อืม
ดีแล้วในดี
นี่ดี
ในดีนายชายด้วย
แล้วแบบเพลงนี้ไนได้ร้องเยอะขึ้น
ด
จริงจริง
จากที่ว่า
ี
จริง
เมเดย์ได้ร้องท่อนเดียว
ใช่
จริงจริงจริง
พอไนท์ได้ร้องเยอะปุ๊บอ๋อพี่จูได้นิดเดียว
จริงจริงจริง
ให้ใจเธอไปเกินร้อยตรงท่อนเดียวอ่ะ
แต่ว่าก็ลงตัวเนาะ
เอ็นดูเอ็นดูเอ็นดู
ใช่เอ็นด
ลงตัว
ู
เหมือนพี่เหมือน พี่จูอะถึงจะได้ร้องน้อยแต่ว่า
อ่ะ
ถ้าเต้นเขาก็ support ทุกคนเลยนะ
เยอะใช
จริง่พี่จูได้ซีนเยอะอยู่
ซีนเยอะพี่จูนได้ซีนเยอะพี่จูนอะไร
พี่จูน
พี่ตูน
พี่จูนอยู่ทางนี้พี่จูนอยู่นี่
พี่จู เลิศถึงแล้วเราชอบ costume ดีดูสดใสดี
อ่
ใช่
ดูแบบกำลังดี
า
กำลังดี
อืม
ไม่หวือหวาเนาะมันเข้ากับ
ใช่ ใช
MV มันเข้ากับเพลง
่ ใช่
อืม
อืม
ฮะ
จริงนะเธอ
อืม
เออ
งั้นขอไปบางแสนดีกว่าทั้งนั้น
ปิดไหม
เนาะก็
อืม
ไป
จะได้
รอ
เลยไหม
อืมเลิศ
อืม โอเคงั้นเริ่มเลย เพราะว่าเพื่อนจะปิดคลิปแต่เราก็พูดอยู่เพราะว่าจะ20 นาทีละอ่ะปิดเลย ปิดเลย
นะคะก็ฝากผลงานของ Atlas ไว้ด้วยเนาะในเพลงโลเลโลเลนะคะ ก็แบบ ตอนนี้คือแบบงานไหลรัวๆเลยพอโลเลออกมานี่คือไปทุกช่องทางรายการ
จริง
จร
อะไรติดตาม
ิง
จริง
ได้นะคะ ผลตอบรับดีมากเนาะ
จริง
สำหรับใครที่อยากดู
จริง
React ของ MV เราก็ React ไว้แล้วนะคะ
react
จร
ไปย้อนดูได้
มาแล้ว
ิง
นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ไลค์ ไลค์